พี่น้องพ้อกันอีกแล้ว คือเก่า มื้อนี้ส้มบักม่วง บ่มีหยังหลาย มามามา บักม่วงก็ได้มาแต่โรงงานพู้นเด้นี่น่ะ เป็นร้อยของโรงงานมา บ่ได้ร้อยบ่ได้ร้อย บอกไปเรื่อยๆ กรอบคักพี่น้อง คักขนาด
ป๊อด
น้องเอ้ย น่ะ แจ่วก็ โอ้ย นี่ สุดยอดพี่น้องเอ้ย คักคักคัก มามา เมียเรียกไปใช่แหละ ผมจะกินนำบ่ ผมกินแต่เบิดเนี่ย มา แก้ง่วงยามบ่ายพี่น้อง ง่วงมีกินนี่ โอ้ย สินอนคัก สุดยอด มาเริ่มเด้อ มาไหม มา
เออ กินนำอยู่บ่
โอ้ แล้วแต่
ย่านว่าสิกินผู้เดียวหมดสามหน่วย
สิเอาใหญ่หรือเอาน้อยแล้วแต่เด้อ ปาดเอง นะ มา มาพี่น้องมา
มาเด้อพี่น้องเด้อ กินส้ม กินส้มมะม่วง
แก้ง่วง แก้ง่วง
โอ้ สิแก้ง่วง เพิ่นละนอนจนตื่นเทื่อนึง <laughs> สิมาแก้ง่วง
อย่ามันหลับอีกเนาะ
ก็
อย่ามันหลับอีก ก็แก้ด้วยมะม่วงนี่ล่ะ
นอนจนได้ตื่นหนึ่ง มาเฮ่ไปเชื่อ เพราะว่าเฮาไปห้องบ่เห็นไปนอนคนสดๆ โอ้ มาสบายกระดอเนาะ
ไปวันหยุดวันหยังก็ให้พักผ่อนแหน่ อื้อหือกรอบครับม่วงจ้ะ
อุ้ยเป็นตาเพชรท่านเนาะพี่น้อง
ครับ นะ แจ่วนี่คักเลย
โอ้โหส้ม ตื่นอีหลีแล้วบัดนี้ ส้มแฮง
ตื่นนอนครับ
มาเด้อพี่น้องเด้อกินส้มนำกันเด้อ
เปียงหน่อยกินบ่เต็มปาก
เอาจะสิเอาไปเป็นไงอยู่เอาเป็นไงก็
ม่วงสดเลยเนาะไปเอามาแต่ ต้นมันในโรงงาน
มันส้มแห้งครับขนาด มะม่วงโตนบ้านเฮาได้พี่น้องนี่นะ แต่อยู่พี่เขาหอมมะม่วงแก้วเนาะ บ้านเฮาหอมมะม่วงโตน บ้านเจ้าหอมมะม่วงไปเลย
ม่วงกระเซะ
อันเคยหอมมะม่วงโตนบ้านก่อน
มันยังน้อยบาน กินอยู่
พี่แว่งแว่งเนี่ย
กินอยู่สวน
เข้าเลยสิอีเด้อพี่น้องเด้อนี่
หนึ่ง มันนี้คือสิบ่ได้เลียมือมันบ่ติดมือพี่เนาะ
ใช่เลย ใช่แล้วพากันกินแล้วห้องน้ำห้องเดียวญาติกันพอแห้งอยู่แล้วพี่น้อง
ยอดมันถึงมันนี่นะฮะ
บ่
เดี๋ยวไปบอกถึงมันมันก็มาเนาะว่าเจ้า
โยพอชีหูเนาะวะ
อย่าว่าถึงมันแค่นั้นแหละ ของแบบนี้ เจ้า
ยานติ
บ่ได้ยาก บ่ได้ออกมา3มื้อ3คืนแล้ว
ตายละ
เห็นบ่จังอวดเอาอวดเอา
อยู่ไปแล้วก็ดอก ไม่งั้นกินข้าวมดมือละติ๊บติ ตัว มีออกมา ข้าวมดมือละติ๊บแล้วนี่นะ
อืม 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 หนักมันจะจอด ประมาณ
ส้มขนาด
จะกินบักนาวไหม
เอาตุ๊กมาที่สองเลยเด้อเฮ้ย
อืม
มันแต่ว่ามันนี้มันสิแก่กว่ามาของแกนี่เนาะ
แซ่บเนาะ เหรอ
อันนี้มันเฮาแก่อันนี้มันยังมีเฮาแก่
มันน่าสิเปรี้ยวกว่า แต่มากินแบบบ่เข้าแก่นนะมันกินได้เบิด เบิดทั้งแก่นโลด
โอ้ชม
อืมอืมมาไงครับ เห็นสวรรค์ลำไร
เจอเย่มันมีมาเคย
อืม
โอ้ย พอแล้ว ไหว
อืม
ชมแห้ง
มาเลยมา
พอแล้วพี่น้องเอ้ยชมแห้ง
ก่อน
ปล่อยให้เพิ่นตอบผู้เดียวเนาะพี่น้องเนาะ พอแล้วชมแห้งก็ได้
<laughs>
มา
มา มาพี่น้องมานี่ เอ้ย กินมันบ่เต็มปากเต็มคำนะสิหน่อย อ๋อกินใหญ่ๆ อืม อืมอืม
แซ่บแห้งขนาด
ครับ นี่แหละสุดยอด
เออ พอง่ายไม่ได้กินส้ม
อืม อืม อืม
จะไม่ชมดิเฮ้ย
ผู้ดีกินเนาะ มาแล้วมาแล้ว นะคำสุดท้ายพี่น้อง นะ คำสุดท้ายพี่น้อง
คำใหญ่ๆคำใหญ่ๆ
มา
หนึ่งสองสาม
มันสิเที่ยวได้อยู่บ่เนี่ยเต็มปากครับ
เออ
เอาเข้าครึ่งหนึ่งพอ ไม่ไงพูด ว่าแล้ว บ๊ายบาย